โอ้โห เดี๋ยวให้ไปเปิดตรงนั้นจริงดิ10แล้วก็ไม่มีการันตี
สมเพชไปเหี้ย
ถามก่อนว่าทำไมต้องมาสุ่มตรงนี้
ก็เป็นที่ที่ Arlecchino ฆ่าแม่เลย
ซิลิซิ
แม่โดนโดนัทไอ้เหี้ย
โดน
ปุ้งไอ้เหี้ย
แล้วก็ให้เล่นเป็นฟูรีนะหรือลีเน็ตก็ได้ซึ่งลีเน็ตมีแจกทุกคนอยู่แล้ว โรดี้สิไม่ออกหรอกเหมือนลูกเหมือนหลาน
Nope.
เดี๋ยวพอไม่ออกอันนี้กูเครียดเลยนะเนี่ย นั่นกลัวแล้วไม่ออกจริงด้วย
เนี่ยต้อง
อุ้ย
อุ้ย
ต้องออกแล้วล่ะลูกออกมาสักขนาดเนี้ย โอ้ยเอ้ย50 อ่ะ
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
ต่อไปนี้จะเป็น 41 41
ออกเร็วนะ
42 43
เฮ้ย โคตรไวเลย
โอ้ ไป
เจเด็ก
อาวุธต่อ
อ่ะไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทอง 20ออกเฮ้ย
โคตรไวเลยอุ้ย เปล่า2 13
13 14 15 16 16โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย16
เอาว่ะ
เปิด
เว้ย